หลายหน่วยงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะทางพม.กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ลงพื้นที่ไปผู้สื่อข่าวแล้วก็ตำรวจในพื้นที่ที่เจอคุณมณฑลชายพิการขาแกตั้งใจโยกรถสามล้อค่ะจากบ้านที่จังหวัดสุโขทัยกำลังจะมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานครแกบอกแกจะไปยืนยันสิทธิที่กรมบัญชีกลางเพราะว่าถูกตัดสิทธิ์เบี้ยคนพิการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทีนี้ที่หลายหน่วยงานเนี่ยเขาไปช่วยเหลือในระหว่างทางเพราะกลัวว่าในระหว่างที่แกโยกรถสามล้อไปเรื่อยๆจะเกิดอุบัติเหตุโดนรถชนเข้าเพราะมันไกลนะจากสุโขทัยมากรมบัญชีกลางกรุงเทพมหานคร
แล้วนี่ถนนใหญ่ฮะ
ใช่ใช่
รถวิ่งเร็วหรือรถใหญ่บ้างถ้าเป็นชิดซ้ายเนี่ยใช่ไหมฮะต่อให้วิ่งไหลทางมันเสี่ยงกับสิบล้อ
ถนนสายเอเชียแล้วหูใช่แล้วแล้วแกโยกมาเรื่อยๆนะจากสุโขทัยแล้วจุดที่มีเจ้าหน้าที่กู้ภัยไปเจอตอนแรกเลยก็คือในอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองค่ะก็ตอนนั้นน่ะเรียกเพื่อมาตรวจสอบสอบถามสอบถามแล้วแกชื่อคุณมงคลเพชรสังอายุ สี่สิบแปด ปีแกก็บอกว่าจะเดินทางไปยืนยันตัวตนเพื่อรับสิทธิคนพิการที่กรมบัญชีกลางกรุงเทพมหานครมาจากสุโขทัยและแกก็เล่าให้ฟังว่าจริงๆผมไม่ได้พิการมาตั้งแต่กำเนิดนะผมมาทำงานที่กรุงเทพแล้วก็พลาดตกตึกหกชั้นตอนปีห้าเจ็ดพิการขาสองข้างเดินไม่ได้เลยกลับบ้านไปอยู่สุโขทัยทำงานแฮนด์เมดกะลามะพร้าวแต่ว่ารายได้มันไม่ดีญาติพี่น้องเขาก็มีภาระที่ผ่านมารับเงินสวัสดิการคนพิการเดือนละแปดร้อยแต่อยู่ๆพอไปตรวจสอบตั้งแต่ปีหกสามมาเงินเบี้ยคนพิการมันไม่เข้าบัญชีบัตรประชาชนผมก็ไม่มีทีนี้ผมก็เลยไปอำเภออำเภอแจ้งว่าผมถูกตัดสิทธิ์พอผมไม่มีบัตรประชาชนผมก็ทำอะไรไม่ได้แนะนำให้ผมไปแจ้งความพอผมไปแจ้งความที่โรงพักท้องที่ตำรวจก็บอกอีกว่าเนี่ยการยืนยันตัวตนในการรับสิทธิ์เนี่ยมันก็ไม่ใช่หน้าที่ตำรวจมันต้องไปกรมบัญชีกลางนู่นหน่วยงานท้องที่ไม่มีใครช่วยเหลือผมเลยผมบอกพาผมไปหน่อยได้ไหมในการยืนยันตัวตนน่ะผมพิการขาผมจะไปยังไงในพื้นที่ก็ไม่มีใครช่วยผมเลยพอแกชี้แจงแบบนี้แต่ตำรวจดูแล้วสภาพอากาศมันร้อนนะคะแล้วระยะทางไกลตำรวจก็เลยเอาแกไปพักผ่อนที่สภ.ชัยโยก่อนเป็นการชั่วคราวแต่ปรากฏว่าตอนกลางคืนแกหนีออกมาค่ะแกโยกรถสามล้อออกมาเรื่อยๆทางตำรวจก็เลยตามแต่เหมือนแกหงุดหงิดนะคะตำรวจก็ตามพม.ก็ตามนักข่าวก็ตามดูภาพจากกล้องหน้ารถเมื่อกี้ใหม่นะเหมือนแกเริ่มหงุดหงิดแล้วแกหันหัวรถสามล้อโยกแล้วก็พุ่งชนใส่รถตำรวจเลย
เขาฟังอยู่นายมาไหม เนี่ย เออ กล้องหน้ารถกล้องหน้ารถ
ล็อกเลย ต้องล็อกแล้วต้องล็อกใกล้เคียงทางถนนอุดมต่อยศทางเข้า
ต้องล็อกแล้วนะ
ประตูวัดวิเวก
เจ้าหน้าที่เขาก็ตามไปเพราะว่าล้อรถมันเริ่มบิดแล้วค่ะเจ้าหน้าที่เขาก็ตามไปบอกว่าเอาอย่างนี้ไหมเดี๋ยวเขาจะประสานงานให้เลยในการคืนสิทธิสวัสดิการแล้วคุณมณฑลจะได้กลับบ้านแต่แกยืนยันนะคะว่าแกต้องการจะไปกรุงเทพไปกรมบัญชีกลางไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อไปในการยืนยันเลยว่าคนพิการอ่ะ
โอ้ ครับ เออ เออ เนี่ยฮะ ครับ
ทำไมมันถึงไม่ได้สิทธิ์ตั้งแต่แรก
นี่รถจักรยานพี่เขาเนี่ยจะไปสู้กับรถกระบะได้ยังไงฮะ
ล้อบิดเลยอ่ะใช่
ใช่ไหมฮะแล้วมีการชนหน้ารถกระบะกับตำรวจอ่ะ
แต่ยังยืนยันค่ะว่าจะไป
ดูฮะ
อ่า
แล้วตำรวจเนี่ยก็คือช่วยคอยกันนะไม่ให้รถใหญ่เนี่ยมาทับรถแก
โอ
อืม้ ทางพมเองมาคุยนะคะทางพมเองมาคุยบอกว่าเอางี้ไหมเดี๋ยวจะประสานพวกสิทธิต่างๆให้ได้รับกลับคืนมาแต่แกก็ยังยืนยันค่ะผมจะไปที่กรมบัญชีกลางที่กรุงเทพไปตามที่ตั้งใจ
แต่มันมืดซะก่อนแกก็เลยไปหลับนอนอยู่ที่วัดในพื้นที่เนี่ยนะครับพระนครศรีอยุธยาก็คือวัดตานิมลองดูบรรยากาศหน่อยจริงๆแล้วมีทั้งพระสงฆ์องค์เจ้าไปเจรจานะพูดคุยบอกว่าไปนอนที่วัดอินกาลยาที่บางปะหันไหมแกก็ไม่ยอมยืนยันจะเข้าไปนอนข้างเมนที่วัดตานิม
อ่า คือเหมือนเจ้าหน้าที่เนี่ยเตรียมจัดที่ดีๆให้นะฮะแต่พอมานอนตรงนี้เนี่ยทางเจ้าอาวาสหรือพระก็บอกเฮ้ยเดี๋ยวจะโดนยุงกัด
อ่าเขาจัดไว้ให้ เออ
นะหรือมีสัตว์อะไรมากัดแต่แกก็ยังอยากที่จะอยู่ตรงนี้เหมือนแกดื้อ
เออ แกดื้อแกก็อยู่ตรงนี้นะฮะเจรจากันเอาไม่เป็นผลจะนอนก็นอน ตำรวจก็ต้องประสานกับกำนันผู้ใหญ่บ้านนั่งเฝ้า
ครับ
นั่งเฝ้าเลย ยันสี่ทุ่มแกหลับไปมีเจ้าหน้าที่ก็นั่งเฝ้าทั้งคืนฮะแล้วก็เอารถของแกไปซ่อม ตื่นมาเนี่ยแกหารถไม่เจอตอนตีห้าครึ่ง
อ๋อก็เมื่อวานที่จะหันรถไปชนรถตำรวจเนี่ยล้อมันบิด
เอ อแกก็โวยวายอีกตีห้าครึ่งหารถไม่เจอแต่เจ้าหน้าที่เอารถมาให้แล้วนะไปซ่อมยาง
ครับ
อ๋อ
โวยวายแกบอกอย่างนี้จะไปแจ้งความจะคลานไปแจ้งความฮะหาว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเหมือนเอารถแกไปไง
เออ ขโมยเออ
อืม
สุดท้ายก็ต้องเอารถมาทั้งที่เอาไปซ่อมให้ใช่ไหม
ค่ะ
เออคืออ้าวนี่ฮะคือตามณฑลแกก็เอาอย่างนี้ก็แล้วกันตอนเช้ามาเริ่มอารมณ์ดีขึ้นเข็นต่อแล้วปรากฏว่าทะเลาะกับนักคงนักข่าวเหมือนแกโมโหโยกรถชนนักข่าวด้วยลองดูบรรยากาศนะฮะ
อืม ครับ
มาอีกแล้ว ครับที่เขาโวยวายความปวดครับระวังนะครับ ที่มีความสุขเหมือนความทุกข์คนอื่นใช่ไหม ฮะ น่าสนุกสนานเลย ลาการโยกรถของคุณมณฑลครับซึ่งตอนนี้เขากำลังอยู่ในภาวะ ค่อนข้างมีอารมณ์ครับก็ได้โยกออกจาก
โอ้โหเช้ามืดมานี่ยังแกยังหัวร้อนไม่เลิกนะ
คือคือก็จะมีจังหวะจริงๆนะที่แกเหมือนไหว้ยกมือขอบคุณตำรวจที่ซื้อข้าวให้แก
เออ
ค่ะ
ก็มีนะยิ้มยิ้มแต่พออย่างเงี้ยเจอนักข่าวปุ๊บนะฮะเหมือนกับพุ่งชนนะฮะ
แล้วชี้ด้วย
อ่าแล้วแกก็พักเป็นช่วงๆนะฮะโดยไปอยู่ที่นครหลวงพระนครศรีอยุธยานะครับบริเวณสถานที่สวัสดิการผู้สูงอายุริมถนนสายเอเชียนะแล้วแกนอนกลางแดดอย่างนี้ดูสิฮะคือนอนพักอะ
อืม
นอนกลางแดดปุ๊บผู้สื่อข่าวแล้วก็เป็นห่วงพี่พี่นอนตากแดดใช่ไหมฮะพี่นอนตากแดดพี่ไปนอนที่ร่มๆไหมแล้วดูหน่อยฮะนะว่าผู้สื่อข่าวของเราโดยเฉพาะมะเดี่ยวพงศกรที่ใส่หมวกเนี่ยไปคุยกับแกแล้วแกตอบยังไง
อะไรอย่างด่าพวกเราด้วยครับ
อ่าแล้วแล้วมึงมายุ่งอะไร มึงมายุ่งอะไร
จะมาพูดคุยดีๆกับลุงนะ
กูไม่คุยไง ไม่ต้องมาเม้มปากใส่กูหรอกนะ
จะมาช่วยเหลือ
ช่วยเหลืออะไร
ลุงอยากได้อะไร
ไปเถอะ
เนี่ยลุงพูดอย่างเงี้ยมันก็ไม่น่ารักเลยอ่ะ
กูกูจ้างให้มึงมารักกูเหรอกูจ้างให้มึงมาหากูเหรอ
ก็ไม่มีหรอกแต่เขาอยากช่วยพี่
ฮะกูโฆษณาให้มึงมาหากูเหรอ อะไร สนุกกันเหรอพวกมึงอ่ะ สนุกมากเลยใช่ไหม
คือเราก็ไม่สนุกหรอกครับ
ด่าพวกเราด้วย
<laughs> คือเราไม่สนุกหรอกแต่ก็ต้องบอกคุณลุงมณฑลผู้สื่อข่าวของเราโดยเฉพาะเมื่อเดี่ยวเนี่ยเขาต้องทำตามหน้าที่ใช่ไหมฮะนี่ฮะโอ้โหลุงก็ยังแบบนี่นี่นี่
อืม
<laughs> เหมือนกับมีฉวัดเฉวียนนะฮะ
เออ
แล้วก็สุดท้ายลุงมณฑลเนี่ยยอมที่จะให้สัมภาษณ์กับเรา
ครับ
ค่ะ
นะฮะแต่ก็ด้วยอารมณ์ที่ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะฮะโดยบอกว่าสื่อเป็นต้นเหตุทำลายชีวิตของคุณลุง
อืม เอา
ไม่ต้องการให้นำเสนอชีวิตของคุณลุงเจตนาก็คือแค่ต้องการเงินผู้พิการแปดร้อยบาท
มาใกล้ๆช่วยอะไรมึงช่วยอะไรกูได้อะ
ตอนเนี้ยพี่
และจะขอไปแถลงข่าวที่กรมบัญชีกลางกรุงเทพเท่านั้น
มึงอยากรู้เรื่องกูไปทำไม
ขณะนี้ตัวเองบอกว่าเหมือนโดนคุกคามชีวิตประจำวันและอยากพักผ่อนฮะ
ต้องการอะไรต้องการที่จะ ได้เงินผู้พิการใช่ไหม เขาพยายาม
เนี่ยผมโยกไปไหนก็ตามกันเป็นพวนแบบเนี้ยคือมันยังไงอ่ะมันมันไม่คุกคามผมเหรอแบบเนี้ย ผมไปทำอะไรให้เหรอ
ก็เขาอยากเสนอข่าวพี่ไง
เฮ้ยเสนอผมที่นู่นผมออกอยู่แล้วไง ในชีวิตประจำวันผมเนี่ย ถ้าอย่างนั้นพวกพี่ก็ต้องตามผมไปตลอดเลยใช่ไหมหลังจากนี้
ก็มันก็ต้องให้ถึงอะพี่ ถ้าพูดถึงว่าถึงว่าเอาก็ก็กรมบัญชีกลางอะ
ถึงไหนอ่ะ เฮ้ยตาเล่นตามกันอย่างนี้เนี่ยมันมันไม่ใช่แล้วนะ
หลายคนเขาเป็นห่วง
ผมไม่มีเวลาส่วนตัวเลยนอนก็ไม่ได้นอน
หลายคนเขาเป็นห่วงพี่ไง
เป็นห่วงให้ผมนอนได้ไหมให้ผมพักผ่อนได้ไหมอ่ะ ตามผมกดดันผมแบบนี้เพื่ออะไรเหรอ
เขาเขาไปกวก่อ เขาไปก่อกวนพี่ยังไงตอนพี่นอนอะที่พี่บอกว่าเป็นการก่อกวนก่อกวนยังไง
อ้าว ถ้าไม่ก่อกวนแล้วผมจะมาโวยวายทำไมอ่ะ
พี่นอน
คนเราอ่ะ
พี่นอนตากแดด
คนเราอยู่ๆผมไม่ใช่โรคจิตนะอยู่ๆแล้วจะโมโห ตะคอกอย่างนี้อะไรอย่างนั้นคนเราถ้าไม่โมโห
นี่ฮะคุณลุงมณฑลก็เรียกว่าเป็นตัวของตัวเองนะฮะอยากมีพื้นที่ส่วนตัว
ครับ
ค่ะ
<laughs> ถามว่าผู้สื่อข่าวตามไหมยังไงก็ต้องตามแต่ก็ต้อง
คุณนอนอยู่ผม
ค่ะ
เรียกว่าเว้นระยะห่าง
ไปยืนดูคุณเนี่ยคุณนอนหลับไหม
อืม
นะฮะกับคุณลุงมณฑลหน่อย
อ๋อ
หลับไหม
นี่ แล้วก็คุณคุณลุงมณฑลฮะนี่เห็นไหม
มึงไม่เข้า มาใกล้ๆช่วยอะไรมึงช่วยอะไรกูได้อ่ะ
นี่ นี่ คือผู้สื่อข่าวพยายามบอกนี่จะเราจะช่วยเสนอข่าวนะก็เหมือน
ใช่
เออ
กระชากแขนของ
ก็จะได้ได้สิทธิ์อะไรกลับคืนไป
ผู้สื่อข่าวของเรา
อืม อ่ะคุณผู้ชมครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะคือถ้าเกิดลุงลุงมณฑลเนี่ยเล่นเกมเป็นนะตอนนี้เนี่ยในโซเชียลมีเดียนะฮะมีคนเชียร์คุณลุงเยอะ
อืม อืม
บอกว่านี่คือสัญลักษณ์ของการต่อสู้เรียกร้อง
ครับ
ของกลุ่มเปราะบาง
ใช่คือถ้าเกิดว่าคุณลุงเนี่ยแบบเราเล่นกับสื่อใช่ไหมเราทำงานด้วยกันใช่ไหมแล้วก็บอ
เออ ครับ
อย่าง
กว่าเนี่ยมีความเดือดร้อนเสียหายอย่างไรแล้วสะท้อนผ่านสื่อภาพมันจะดูดีกว่านี้ที่เหมือนคุณลุงเนี่ยลง
อืม
ไปกระชากแขน
อารมณ์กับตำรวจกับ
ค่ะ
<laughs> เออ
ผู้สื่อข่าว
อ้าวคุณผู้ชมครับแต่ต้องฟังอีกมุมหนึ่งนะเพราะว่ากรมบัญชีกลางเองเขาก็อธิบายเรื่องนี้เหมือนกันวันนี้คุณทิวาพรผาสุขรองอธิบดีกรมบัญชีกลางในฐานะโฆษกกรมอธิบายบอกว่าหนึ่งคือลุงมณฑลเนี่ยเป็นผู้พิการได้รับสิทธิ์ในเบี้ยความพิการอยู่แล้ว
ครับ
แต่ที่ถูกระงับเพราะตั้งแต่เดือนตุลาคมปีหกสามแกเนี่ยไปติดคุก ก็เลยถูกโยกชื่อจากทะเบียนบ้านเดิมที่อยู่เนี่ยไปเข้าทะเบียนบ้านกลาง
อืม อ่า
เลยไม่สามารถทำนิติกรรมใดๆได้แล้วระบบมันก็ระงับการจ่ายเบี้ยคนพิการอัตโนมัติ
อืม
สองก็คือ ถามว่าท้องถิ่นถ้าคุณรู้เนี่ยเมื่อคุณลุงแกพ้นโทษออกมาแล้วเมื่อคุณรู้คุณสามารถไปทำเรื่องขอเบิกแยกต่างหากได้ แต่กรมบัญชีกลางบอกตั้งแต่พฤศจิกายนปีหกสามนะหลังจากระงับจ่ายเนี่ยจนปัจจุบันเนี้ย ไม่เคยได้รับการข้อมูลการขอเบิกเงินเบี้ยความพิการจากท้องถิ่นที่จะเบิกให้กับ คุณลุงมณฑลเลย
ครับ
อ้าวอย่างนี้ต้องโทษท้องถิ่นรู้หรือเปล่าว่าเขาไม่ได้
อ่า
สองก็คือแล้ว ลุงมณฑลแกไปร้องกับท้องถิ่นหรือเปล่า
อ่า
นี่ซึ่งทั้งหมดทั้งมวล ทางกรมบัญชีกลางบอกพยายามจะประสานแล้วนะให้แกไปทำบัตรประชาชนซะแล้วก็ดูเรื่องของทะเบียนบ้านย้ายกลับไปอยู่ทะเบียนบ้านเดิมก็จะได้รับสิทธิ์ตามปกติพยายามจะเข้าไปประสานให้แต่ลุงมณฑลแกไม่ประสงค์จะรับความช่วยเหลืออันนี้กรมบัญชีกลางอธิบายนะฮะ
ครับ ครับแกจะสร้างเรื่องยิ่งใหญ่ไงฮะ
อืม อืม
ใช่ไหมฮะแต่แค่นี้ก็เป็นห่วงอะนะ
ใช่
<laughs> ไอ้เรื่องที่เรื่องยิ่งใหญ่คือมันจะใหญ่กว่าถ้าเกิดว่าแกโดนอะไรเกี่ยวเข้าไปอะ
ครับ โอ้
อืม
ใช่ไหม
ครับ
แล้วแกก็บอกว่าแกเหมือนแกไม่เชื่อใจเจ้าหน้าที่ต่างๆแล้วระหว่างที่แกปั่นมาเนี่ยจนถึงก่อนพระนครศรีอยุธยาด้วย
อืม ครับ
นะเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นพยายามจะบอกว่าเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวจัดการให้
อ่า
ใช่เดี๋ยวดำเนินการให้ตรงนั้นเลยอ่ะ
แต่แกบอกแกจะแกจะไปกรุงเทพเลยแล้วแกจะ
ครับ
ใช่
แถลงข่าวตรงนั้น
อืมอ้าว
แล้วบอกนักข่าวถ้าอยากทำข่าวผมเนี่ยตรงนั้นผมแถลงแน่นอน
อ่ะคุณผู้ชมครับ
เป็นห่วงฮะเป็นห่วงคุณลุงฮะ
อืม